ส้ม ส้ม แซ่บ บักยมฝรั่งพี่น้อง บักยมฝรั่ง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ กะกลับมาพ้อกับเมรีอีกเทื่อหนึ่งนะคะ กับเทยไทยในต่างแดนนะคะ เทยไทยในต่างแดนวันนี้จะมาพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยัง ถ้าเบิ่งเลยค่ะ ข้างหลังเห็นบ่ นั่นก็คือสตาร์เบิร์ก บ่ฮู้ว่าออกเสียงถูกหรือบ่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาเยอรมัน สตาร์เบิร์ก หรือว่ามะยมฝรั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เมรีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเก็บบักยมนะคะ บักยมฝรั่ง กินแทน คือบักยมบ้านเฮานะคะ มันก็สิมีรสส้ม รสเปรี้ยวเข็ดแข้ว คือจั่งของบ้านเฮาเลยนะคะ ก็มันเป็นอันผลไม้ที่แก้ขัดได้สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ มันคือจั่งคนไทยเฮามากินแนวเผ็ดๆ แนวเข็ดแข้ว แนวแบบกินแล้วส่วงวะส่วงวะ กินแล้วขี้แตกขี้แตนอิหยังจั่งซี้เนาะ <laughs> ก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บนะคะ อยู่ข้างหลังนี้เลยก็คือต้นบักยมฝรั่งนะคะ ข้างหลังนี่ก็สิเป็นแท็งแท็งนะคะ เพราะว่าหม่องนี้สิเป็นสระว่ายน้ำ ก็เลยสิมีพวกสายพวกอิหยังที่เป็นแบบกรองออกซิเจน หรือว่ากรองอิหยังนี่แหละ มันก็เลยแบบพะรุงพะรังแหน่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บบักยมฝรั่งกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไป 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 เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักยมฝรั่ง ค่ะ นี่ก็คือต้นบักยมฝรั่งของเฮานะคะ มันก็สิออกหน่วยออกดกดกนะคะ แต่ว่ามันสิเริ่มสุกแล้ว เพราะว่าเห็นบ่คะ มันเป็นสีชมพู สีชมพูแดงๆ มันเริ่มจะสุกแล้วนะคะ มันเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบเก็บลูกเขียวๆ เห็นไหม เอา ข้างบ้านเถียงกันอีหยังวะ <laughs> นี่แหละค่ะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นนี่ เฮาก็สิกินหน่วยเขียวๆ มันจั่งซี้ ส้มนี่ส้มแบบสุดๆ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยเนาะ ไป นี่เฮาก็สิเก็บอันหน่วยเขียวๆ มันจั่งซี้ อุ๊ย หนามมันดกนะคะพี่น้อง เบิ่งนะ ดูออก หนามมันดก เฮาบ่ต้องเก็บหลาย เฮาเก็บแค่ว่าเฮาพอกิน มันหล่นหลาย เก็บเอาหน่วยเขียวๆ นะ หนามนะคะ มันมีหนามนะคะ ต้นนี้เฮาต้องเก็บระวังหน่อยจักหน่อย มันหล่น มันสุกแล้วมันหล่น นี่ค่ะ เฮาก็สิเก็บเอาหน่วยอันนี้สีเขียวๆ มันจั่งซี้เนาะ ส้มนี่สุดยอดเลยค่ะ ชื่อภาษาเยอรมันเขาเอิ้นว่าสตรอเบอรี่เบิร์ก สตราสเบิร์กนะคะ หรือว่าอีหยังเนี่ย ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มา อันชื่อที่ถูกต้องลงมาในคลิปแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ฮู้ชื่อของมันอีหลีนะคะ แต่ว่ามัน คนไทยเฮาสิมักเอิ้นมันว่าบักยมฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันคือบักยมเลย ส้มนี่สุดยอด เข็ดแข้ว กินแล้วก็จวดจ้าด เข้าห้องน้ำ เป็นยาขับถ่ายเลยนะคะ ที่ดีเลยนะคะ หลายคัก มันหล่น เนี่ย เห็นบ่ มันโฟกัสบ่กล้อง เฮาเก็บเอาแต่พอกินนะคะ เพราะว่าต้นมันอยู่เฮือนเฮา กินยามใดอยากกินยามใดก็เก็บ แต่ว่ามันสิสุกหมด มันสิบ่ได้กิน ตอนนี้เฮาก็เก็บพอแล้วนะคะ เก็บเอาส่ำนี้ก็พอ เพราะว่าเฮาเฮ็ดพอกินเจ้าของ บ่แม่นว่าเก็บโพดเก็บโพเก็บพะโล้งานนะคะ เก็บส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกินเนาะค่ะเนาะ ไป ไปเลย
ค่ะ หลังจากเราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้นกขี้ใส่เยอะนะ ช่วงนี้นกเยอะนะคะ หน้าร้อนเนี่ย เราก็ล้าง ล้าง ล้าง ล้างเสร็จเราก็ต้องเอาไป แล้วแต่คนชอบนะคะ เอาไปตำก็ได้ เอาไปยำก็ได้ ส่วนตัวนี้จะทำง่ายๆ กินนะคะ เราเอาไปตัดครึ่งนะคะ ลูกเล็กๆ เราก็ไม่ต้องตัดครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตัดครึ่งกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เรียบร้อยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เราก็จะมาตัดครึ่งกลางเป็นชิ้นเล็กๆ เรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาของมะยมฝรั่ง เปรี้ยวเข็ดฟันสุดยอดถึงใจมากๆ เลยค่ะ ชอบมากเนี่ย กินทุกปีเลย แต่ปีนี้มันจะสุกหมดแล้วนะคะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปทำปรุงกันเลยค่ะ ว่าเอาไปยำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยนะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาปรุง ใส่พริกผงลงไปค่ะ ใส่พริกผงลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกผงเสร็จแล้วนะคะ ข้าวคั่วหมดนะคะ ว่าจะใส่ข้าวคั่วด้วย แต่ข้าวคั่วหมด ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เรายำแบบบ้านๆ เนาะ แบบบ้านนอก ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ตามด้วยผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ คนค่ะ
มะยมฝรั่งแบบจวดจ้าดเห็นไหม น้ำลายแตกแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ แค่คนแค่นี้ก็ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหม คนกันเลยค่ะ ผงชูรสคว่ำ คนให้เข้ากันแล้วก็กินได้เลยค่ะ แก้ขัดเหมือนมะยมบ้านเราเลยค่ะ เราไปกินกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เมรีก็ยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีอากาศที่เยอรมนีตอนนี้เข้าช่วงหน้าร้อนแบบเต็มตัวแล้ว ร้อนมากเลยค่ะ ไปอาบน้ำมาแล้ว ร้อนมากๆ เลยค่ะ เนี่ย หน้าตาก็จะเป็นประมาณเนี้ย ยำมะม่วงฝรั่งค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ยำมะยมฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ก็จะแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะว่า ใส่พริกไปเยอะมาก เผ็ดเหมือนกันนะ อร่อยหรือเปล่า กินกันเลยค่ะ เปรี้ยวมาก อร่อย ถูกใจมากเลย อร่อยมากๆ เลยค่ะ มันเหมือนมะยมมากๆ เลยค่ะ แล้วมันอยู่ต่างประเทศมันหาของเปรี้ยวของอะไรกินยาก เพราะว่ามะม่วงก็ไม่ค่อยเปรี้ยวที่นี่ แล้วก็ บางทีเรานึกอยากกินตำกล้วย ตำมะยม ตำบักหุ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไม่ได้ ต้องมะยมฝรั่งเท่านั้นค่ะที่ตอบโจทย์ อยู่เมืองนอกกับจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง หาของกินยาก แต่ว่าหาของถูกใจได้แล้วก็จัดไปเลยค่ะ แซ่บอีหลี รับรองผู้ใดอยากกินกะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศไปหาเก็บบักยมฝรั่งเบิ่ง เดี๋ยวมันสิสุกถิ่มก่อน มันสิบ่ได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันเปรี้ยว มันส้ม จี๊ดจ๊าดแน่นอนพรุ่งนี้ มันเป็นยาขับถ่ายแบบชั้นเลิศเลยนะคะ เป็นยาระบายชั้นเลิศ เผ็ดนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละ ใส่ไปตั้งหลายช้อน เปรี้ยว ถูกใจ ชอบกินเปรี้ยวๆ แล้วก็เผ็ดๆ ยำกินเหมือนบ้านเราเนาะ ยำแบบบ้านนอก ยำแบบลาวๆ เฮาเนาะพี่น้อง แซ่บค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกินต่อก่อน เพราะว่ากินส้มแข้วหลาย เดี๋ยวมันตาหยีตาหยังไปจั่งซั้น เดี๋ยวอายพี่น้อง ค่ะ สำหรับผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ นี่ก็คืออัน ประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ ในการมาอยู่ต่างประเทศ ว่าเฮาหาแนวกินแบบแก้ขัดจั่งใด เผ็ด หากินบักส้มบักแสวบักแงวบักหยังจั่งใด คือจั่งบ้านเฮาจั่งซี้ เฮาก็หากินแนวนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เมืองนอกก็ของกินบ่อึดคือกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้เฮาก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเทยไทยในต่างแดนนำเด้อค่ะ กดหม่องนี้ค่ะ แล้วก็เฮาก็สิอัดคลิปใหม่ๆ มาให้ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บายค่ะ